ค่ะ
ห้าสี่สามสองหนึ่ง
ก็ขอบคุณทางอาจารย์นะคะ วันนี้สนุกมากเลย วันนี้เรามีโอกาสที่จะมาที่อ่าที่ไหนนะคะพี่พันธ์
Pattaya
อ๋อ Pattaya นะคะ ซึ่งก็เป็นครั้งแรกของทีมงานเราด้วยนะคะ แล้วก็สนุกมากๆค่ะ ที่สำคัญนะคะ ต้องขอบคุณอาจารย์เขาสำหรับอาหารกลางวันวันนี้ของเรานะคะปูค่ะ เราแค่กันเป็นชั่วโมงค่ะอาจารย์
ทั้งหมดกี่โลรู้หรือเปล่า
ไม่อยากจะไม่อยากจะบอกเลยนะคะ ว่าเรากินไม่เป็นแต่ก็กินหมดแล้ว
กิโลครับ
สิบกิโลจ้ะ
นะคะ
โอ้สิบกิโลนะคะ
โอ้โห เราเคยโดนขายสามตัวร้อยห้าสิบค่ะอาจารย์พอมาที่นี่กินเต็มที่เลยนะคะ
ฟรี
ได้ไปเท่าไหร่
ขอบคุณมาก
กี่ตัวกี่ตัว
ยินดีจ้ะยินดี
ๆสามตัวร้อยห้าอ๋อวันนี้เหรอคะ
เต็มที่ ไม่ใช่วันเนี้ย
ไม่รู้ค่ะช่วยกันแกะค่ะห้าคน
โอ้ยเยอะมากค่ะ
อ่า
แล้วก็ขอบคุณทางเครื่องเสียงของ
พี่เอพี่เอ
พี่เอแล้วก็ลุง
ดวนใจ
วันชัยนะคะ
ใช่
ที่ช่วยทำให้ละครของเราไปได้ดี
ไปได้ด้วยดีรู้สึกว่าสาวๆข้างๆก็ต้องยอมแพ้เหมือนกันนะคะงานนี้เนาะ
เรายอมแพ้หรือเขายอมแพ้เราคะ
เขายอมแพ้เราค่ะ เพราะว่าเสียงเราดังนะคะก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
เชียร์ด้วยด้วยด้วยนะ สาวรัก
ขอบคุณค่ะ
อ่า
อย่าลืมขอบคุณหอยหวานด้วยนะ
ไฟไฟไฟ
อ๋
อ๋อหอยหวาน
พี่ตุ้ยรัชนี
อ
หอยหวานพี่ตุ้ย
มาเรีย
อ๋อมีคน
ค่ะลืมค่ะ
มากมายเลย
ได้ทานหรือเปล่า
ได้ทานค่ะอร่อยค่ะน้ำจิ้ม
ทานค่ะ
พรุ่งนี้อยู่ต่อเลยเดี๋ยวก็มีเลี้ยงอีก
พรุ่งนี้เราจะไปกินอะไรที่ไม่เคยกินบ้างคะ
ไม่ค่ะพี่น้ำเดี๋ยวกินไม่เดี๋ยวกินไม่คุ้มค่ะพี่น้ำ
มีอะไรก็โทรหาลุงวันชัยหรืออาจารย์เขียวได้ถามสถานที่กินนะ
อย่าบอกความจริง ค่ะ
จ้ะ
ครับผม
ขอบคุณครับ
ก็
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
เราถ่ายรูปด้วยกันหน่อยนะครับ
ค่ะ เอาผลแพ้มาเจ๊
มา